ถ้าใครนะครับที่กำลังรู้สึกว่าการลดน้ำหนักเนี่ยมันยากจังเลย การที่เราจะมีหุ่นที่ดี การที่เราจะมีสุขภาพที่ดี ใครที่อยากมีซิกแพคอยากมีร่อง 11 หรือว่าอยากจะมีกล้ามเนื้อสวยๆเนี่ยทำไมมันยากขนาดนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าไม่ใช่คุณคนเดียวที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้นะครับ และก็อยากจะบอกว่าปัญหานี้เนี่ยมันแก้ได้นะครับ เพราะว่าทุกๆคนนะครับมันต้องฝึกนะครับ ฝึกการควบคุมตนเองนะครับ เพราะว่าไม่ว่าเราจะคุมอาหาร เราจะพาตัวเองไปออกกำลังกาย พาตัวเองไปเล่น weight training cardio หรือว่าการที่เราจะไม่กินของที่มันไม่ดีนะครับ มันคือหมวดนี้เลยคือการควบคุมตนเองนะครับ ถ้าเกิดพูดในเรื่องของวิทยาศาสตร์ มันก็คือการที่เรานั้นต้องฝึกสมองส่วนหน้าในการควบคุมตนเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังทำไม่ได้นั้นก็อาจจะแปลว่าเรานั้นไม่เคยฝึกการควบคุมตนเอง เราอาจจะปล่อยตัวปล่อยใจไปกับสิ่งยั่วยุสิ่งที่เราชอบแบบเฮ้ยก็ฉันอยากกินงั้นฉันก็กินนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่ใช่ว่าการที่วันนี้เราทำไม่ได้ เราควบคุมตัวเองไม่ได้ เราเป็นคนนิสัยแบบนี้ แล้วมันจะเป็นไปตลอดมันไม่จริง อย่าไปคิดแบบนั้น มันต้องฝึกทุกอย่างบนโลกนี้ต้องฝึกเกิดมา เราจะเดินได้เราก็ต้องฝึกก่อน ฝึกคลาน ฝึกนั่ง ฝึกเดิน กว่าจะวิ่งได้แล้วก็ต้องฝึกวิ่ง กว่าจะกินข้าวได้แล้วก็ต้องฝึก ทุกอย่างมันต้องเป็นการฝึกฝนการควบคุมทุกอย่างทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังรู้สึกว่าเฮ้ยลดน้ำหนักเนี่ยมันยากเกินชาตินี้เราคงทำไม่ได้ อย่าไปคิดแบบนั้น คุณทำได้ คุณทำได้แน่นอน ถ้าเราบอกตัวเองว่าเราทำได้นะครับ คุณจะต้องทำได้แน่นอน แต่ทุกอย่างมันต้องผ่านการฝึกฝนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคุมอาหารนะครับ การที่เราจะเลือกสิ่งดีๆเข้าร่างกาย หรือว่าบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยเรากินวันหนึ่งเนี่ยมันอิ่มก่อน มันกินไม่พอ มันรู้สึกว่าเรากินไม่ไหวนะครับ ซึ่งผมอยากจะให้ทุกคนบอกกับตัวเองนะครับว่าเราทำได้ เรากินไหวนะครับ แค่ทุกอย่างมันต้องฝึกไม่ว่าจะเป็นการกิน การคุมอาหาร การคุมใจ หรือว่าการออกกำลังกายนะครับ ทุกอย่างนั้นต้องผ่านการฝึกฝนและการควบคุมตนเองนะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า คือเราต้องฝึกสมองส่วนหน้าของเราบ่อยๆ แล้วเราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ในการควบคุมตนเอง